สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนหน้าน้อยในช่องครัวเก้ายอดพี่น้อง ปกติบ่าวยอดสิบ่พามาเฮ็ดคลิปแบบนี้ เนื่องจากมื้อนี้มีแขกรับเชิญครับ เฮ้ย มื้อนี้ผมเชิญเชฟเอียงพี่น้องมาใส่ซอยจุ๊นำกันพี่น้อง เอ้า บักเขือเตีย โอ้ย บักแตงเหี่ยพี่น้อง แซ่บๆนำกัน แซ่บๆนำกันมื้อนี้ มาพ้อกันเลยครับกับเชฟเอียง ปอกุดชุมพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว
ได้หยังกินเนาะมื้อนี้ สิเป็นตาแซ่บแท้
เห็นเจ้ากิน หรือปากแซ่บๆ แซ่บๆ เพื่อก็เตรียมเมนูเด็ด แนวเจ้ามัก สุจอย โอ้ ซอยจุ๊ ตับหวาน ไปซิมเบิ่งกันนะ
เออ ตับหวานๆ นี่พี่น้อง
เอาหวานก่อนบ่ อันนี้ต้องให้เชฟเพิ่นแนะนำ
เอาชน
อันใดกินแซ่บเพิ่นสิแนะนำนะ
ครับ โอ้ ก็แซ่บเลยเนาะ
กันนะ เฮ้ย
ของแซ่บตัวนี้
ลมบ่อยๆ พี่น้อง หัวลมออกช่วงนี้ หยุม หยุม
เนี่ยน้องฮักเด้ครับ คันบ่ฮักบ่ให้กินพริกเด้
โอ้ ก็มีอ่ะ บ่กล้า
เอา เดี๋ยวไปเอาเองครับ กำลังหวานเนี่ย
โอ้ ขอบอกไว้ก่อนพี่น้อง ผมเป็นคน
กำลังหวาน
ครับ
กำลังเป็นพริกหวานพอดี
โอ้ ถืกแกล้ง ตาไหล
โอ้ย
ว่าหมายผมก็ตกแต่งเด้อพี่น้อง ผมก็บ่คิดว่าผมสิได้กิน คิดว่าสิให้เชฟเพิ่นกินนะพี่น้อง ผมก็กินแต่ย้อนหลายแกง มันดีเนาะ
แม่นจับ
มันมีมันแทรก
โอ้ ซี้นงัวมาใหม่ๆ เลย
ใหม่ๆ สดๆ เด้งๆ
ใหม่ๆ เลย
ใส่คำใหญ่ คุยคำใหญ่ใส่ อู้ เสียดายเนาะ เฮาบ่สามารถสิเอาน้ำชาเฮามาใส่ได้แล้วเนาะ ยอดสีเหลือง
เนี่ยใส่ๆ เลยเด้ ใหม่ๆ เลย
ผักไว้หลังคัดได้เลย ครับ หอม ตอนนี้มีเสียง ข้างบ้านเขาเจ้ากำลังต่อเติมบ้านพี่น้อง สิมีเสียงแทรกหน่อย ขออภัย เสียงบ่ค่อยดี แต่ช่วงนี้ขอยำก่อน
คันบ่แม่นไม้ไทย เดี๋ยวก็ขอเสียงอีก เสียงอยู่ไส เสียงอยู่
เสียงอยู่ไส เสียง เสียง
ไม้ไทย
ครับ ขนาด ผักอันเนี้ยพี่น้องกินหยัง ห่อเอาไว้นี่ พี่น้องเฮ็ด เพื่ มือ บ้าเท่าบ่ เพิ่นห่อกัน ห่อผักเพิ่นเนาะ
พันพัน
พันๆ ด้วยกัน ลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งอะ
ครับเพิ่นกัน
บักเผ็ดนี่ผมก็บ่ค่อยกินพี่น้อง แต่ก็สิลองเบิ่งอยู่ ห่อเลย โอ้ บังก็ถือแกล้งไปแล้วดิ
พันเลยครับ <laughs> เอาอีกอยู่บ่
น้ำตาแตกเลย <laughs> อย่างเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย คำน้อยๆ พี่น้อง คำใหญ่บ่ได้ดอก ปากน้อย
พันเดียวกันครับผม
อันนี้ผักจิดพี่น้อง ว่าสลัดจิด <laughs> บ้านผมสลัดนี่เอิ้นจิดนะนะ
พัน
โอ้ย มันใหญ่โพด
เอา เดี๋ยวเอาเอง
ขอน้อยๆ ก็พอแล้ว นึกว่าแดงยังเผ็ดบ่ บ่นะ แต่บักม่วง
บ่เผ็ดดอก
แต่บักม่วงสุกมันก็ยังหวาน บักพริกสุกมันสิบ่หวานบ่ มาหาบ่ไปทั่ว เอาเครื่องเดียวพอพี่น้อง เครื่องเดียวพอ ใส่จีน ใส่ซูแนว เอานี่ คนกันไป เอาหวานเข้าไป อุ้ย คำนี้คือใหญ่แท้เนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ครับ นี่ไง พี่น้องเพิ่นจังมัก
เต็มปากเต็มคำเนาะ เอ้ย เบิ่งกันนะบัด ตักใส่น้ำเนี่ย เอา ส้น เอา
ชน แซ่บแป๋ตายครับ
บักพริกขึ้นตา เผ็ด โอ้ย
ฝากนำเด้อครับ พี่น้อง ครัวเก้ายอดครับ น้องชาย น้องฮักผมครับ น้องชายผมครับ ครัวเก้ายอด
ครัวเก้ายอดครับพี่น้อง ครัวเก้ายอด ทั้งช่องผมกับฝาก
ครับ
มาติดตามเพิ่นนำเนี่ย
ครับผม
ช่องเชฟเอียงพี่น้อง ว่าผู้จุ่ม จะนักกินแซ่บเลย ลาบงัวเด็ดเด็ด
เดี๋ยวผมสิขึ้นโลโก้ให้ครับ
เอาละ กล้องอยากอิ่ม ถ้าคลิปนี้ ตั้งแต่คลิปว่า ป้านบ่ เชฟเอียง
ครับ
ผ่านเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปยกรถจักบาทกับพี่น้อง เด็ดขาดขนาด แล้วคลิปนี้ก็มีกัน ตำนี้ พ้อกันบ่ตำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ผมพาพี่น้องไปเฮ็ดหยัง แล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ